โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะต้องบอกว่าห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับกับช่อง The Yoys Official ของผมนะก็กลับมาแล้วนะครับผมหลังจากที่ มีธุระวุ่นวายมากมายนะก็ไปจัดการมาเรียบร้อยนะแล้ววันนี้เราอยู่กันกับเกม Home Sweet Home Survive นะกับการรีวิวตัวละครคนคุกนั่นเอง คนคุกนะครับก็เป็นตัวละครตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดให้เล่นกันในช่วง Open Beta นะครับ Early Access ที่ผ่านมานี้นะฮะก็เปิดให้เล่นกันอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับ Home Sweet Home Survive นะครับในราคา 139 บาทขายบน Steam นะครับผมในช่วง Open Beta เนี่ยก็มีตัวละครตัวใหม่มาให้เราได้เล่นกันนะหนึ่งนั้นก็คือคนคุกนะครับซึ่งเป็นฝั่งผีหรือว่าฝั่งผู้ล่านั่นเองแล้ววันนี้ผมจะหยิบเอาตัวละครนี้มารีวิวให้ได้ดูกันว่ามันโหดแค่ไหนเนื่องจากว่าตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องเก็บเงินนะฮะหลักหมื่นเพื่อซื้อนะครับหรือว่าจะเติมเงินเอาก็ได้150 บาทประมาณนั้นนะผมแล้วก็ ด้วยความที่มันต้องเก็บเงินซื้อจำนวนมากนะก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะยังไม่เคยเล่นกันซึ่งผมก็ยอมเสียเงินนะเติมเงินซื้อมาเล่นเพื่อรีวิวให้ได้ดูกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับมาดู status พื้นฐานกันก่อนอันนี้ไม่รู้ว่าหลายคนทราบหรือเปล่านะครับของตัวละครฝั่งผู้ล่าหรือฝั่งผีเนี่ยจะมี status 3อย่างคือความแข็งแรงนะครับผม การซ่อนเร้นนะครับแล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่นะครับผมความแข็งแรงก็จะเป็นเหมือนกับ damage นะยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งโจมตีผู้รอดชีวิตแรงขึ้นเท่านั้นนะฮะการซ่อนเร้นนะครับเมื่ออยู่ใน สถานะล่องหนนะครับเราจะสามารถ เข้าใกล้ผู้รอดชีวิตได้มากขึ้นโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะครับผมแล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่นะครับก็ตรงตัวเลยนะครับมีเยอะแค่ไหนก็วิ่งเร็วแค่นั้นสำหรับคนคุกเนี่ยจะมี status เบื้องต้นนะฮะคือความแข็งแรงแล้วก็การซ่อนเร้นเนี่ยเต็ม4หน่วยเลยนะครับโอ้โหไอการซ่อนเร้นเต็ม4นี่ไม่น่าเชื่อนะตัวใหญ่ขนาดนั้นนะครับผมส่วนความเร็วการเคลื่อนที่อันนี้ตรงๆนะต่ำมากนะครับมีแค่1หน่วยเท่านั้นนะครับผม ทีนี้มาดูที่ skill กันบ้างนะครับคนคุกเนี่ยจะมีเบื้องต้นนะฮะ2 skill ให้ใช้งานก็คือ passive 1 skill แล้วก็กดใช้หรือว่า active อีก1 skill นั่นเอง passive ของเขาก็คือการโจมตีในแต่ละครั้งนะครับถ้ามีผู้รอดชีวิตอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะโดน stun ไปด้วยนะไม่โดน damage แต่ว่าโดน stun นะดังนั้นเนี่ยผู้รอดชีวิตจะต้องระวังให้มากถ้าเกิดว่าอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะไปยืนสวดกันอยู่นะโดนทุบทีก็ stun กันทั่วหน้าแน่นอนหรือว่ามีเจ็บกันเป็นกลุ่มนะฮะส่วน skill กดใช้งานคือตะขอ hook นะครับที่ใช้ดึงผู้รอดชีวิตเข้ามาหาตัวเองอันนี้จะว่าโกงก็โกงนะแต่ว่าแอบใช้งานยากนิดนึงเพราะว่าตัว skill นี้เนี่ยมี cooldown 25 วินาทีนะครับถ้าดึงพลาดก็ต้องรอกันอีกนาน ไม่นานมากแต่ผมว่า 25 วิเนี่ยมันนานพอที่จะให้ฝั่งผู้รอดชีวิตเนี่ยเขาหนีไปทำ objective เสร็จหรือทำอย่างอื่นเสร็จนะฮะแล้วก็แอนิเมชันตอนใช้งานก็ยังแปลกๆขัดตาซะหน่อยแต่ก็โหดมากนะดึงเข้ามาทุบได้สบายๆเลย เทคนิคการเล่นของคนคุกนะก็คือในแต่ละแผนที่เนี่ยทั้งหนองน้ำแล้วก็โรงพยาบาลร้างนะครับมันจะมีพื้นที่ที่เป็นทางยาวอยู่นะครับก็ห้องโถงหรือว่าตรงทางเดินในหนองน้ำก็ได้ตรงนี้แหละครับที่เหมาะกับการใช้ฮุกในการลากผู้รอดชีวิตเข้ามาหาหรือว่าถ้าเกิดว่าเห็นแล้วว่ามี ฝั่งผู้รอดชีวิตเนี่ยยืนสวดทำพิธีอยู่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปใกล้ๆให้เสียงมันเตือนนะฮะเราใช้ hook ดึงเข้ามาหาตัวได้เลย อันนี้โคตรโกงนะเพราะบอกเลยว่าฝั่งผู้รอดชีวิตเนี่ยต้องระวังดีเลย บางทีโดนดึงฟึบไปเนี่ยไม่รู้ตัวเลยนะฮะส่วน skill ร่างล่องหนเนี่ยด้วยความตัวใหญ่ของคนคุกเนี่ยจะสามารถใช้ skill เนี่ยในการดักทางหนีทีไล่ของฝั่งผู้รอดชีวิตได้นะครับก็แบบยืนปิดประตูอัดประตูไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่าด้วยความเร็วในการโจมตีที่ช้านะครับพอออกจากร่างล่องหนเนี่ยมันจะมีหน่วงเวลานิดนึงก็ต้องใช้ กะจังหวะในการโจมตีให้ดีนะครับผม มาต่อกันที่ perk ที่แนะนำนะครับบอกตรงๆว่าผมเพิ่งเลเวล6นะครับแล้วก็เงินที่ได้แต่ละรอบเนี่ยยังไม่เยอะนะแต่ว่าจากที่ผมไปลองนั่งส่อง perk ดูเนี่ยในร้านค้านะ ตัวที่ผมคิดว่าเหมาะสมกับคนคุกมากที่สุดนะฮะก็คือการเดินทะลุกำแพงนะที่จะได้ตอนเลเวล10นะฮะความสามารถของมันก็คือเมื่ออยู่ในสถานะล่องหนนะครับจะเดินทะลุกำแพงหรือประตูได้เลยโอ้โหไล่กันแบบโคตรโหดนะแบบนี้มันแบบไม่ต้องเสียเวลาเลยนะฮะ ส่วนอีก perk นึงเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ไม่ชัวร์นะครับแล้วแต่สายการเล่นของผู้เล่นก็ลองไปเลือกกันดูว่าจะใช้ perk ไหนดีแต่ผมเนี่ยคิดว่าถ้าเลเวลถึงเนี่ยเอาเดินทะลุกำแพงมาแน่นอนนะไล่แบบโหดๆไปเลย โดยรวมแล้วเนี่ยนะคนคุกเนี่ยเป็นฝั่งผีที่ผมชอบมากกว่าน้องเบลซะอย่างนี้เพราะว่าเป็นตัวที่ไล่ล่าโหดมากนะครับด้วยความสามารถของ skill hook เนี่ยทำให้เราไม่จำเป็นต้องเข้าถึงตัวของผู้รอดชีวิตเลยนะเห็นยืนสวดอยู่กระชากมาฆ่าได้เลยนะครับแล้วก็ความสามารถในการโจมตีและ stun เนี่ย มันทำให้เราแบบเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับสังเกตว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นคนคุกกันเพราะผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนเติมซื้อหรือเปล่านะครับแต่ถ้ามีโอกาสอยากเล่นผีบ่อยๆเนี่ยผมแนะนำว่าเอาคนคุกมามันสนุกกว่าน้องเบลแน่นอนนะหรือว่าใครที่ชอบแบบไหนก็แล้วแต่สไตล์การเล่นของตัวเองนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับการรีวิวตัวละครคนคุกนะฮะก็ใครที่สนใจนะครับสามารถ เก็บเงินซื้อหรือว่าเติมเงินซื้อกันได้นะครับส่วนตัวเกม Home Sweet Home Survive นะครับ
Your anxieties,
ก็เปิดให้เล่น
your attachments to the world.
แล้วบน Steam นะครับในราคา 139 บาทนะครับตัวเกมเป็นแบบ Early Access ซึ่งจะคอยอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆให้เราตลอดนะฮะ
These are your hindrances.
โอเคครับวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่มารับชมแล้วก็รับฟังและยังติดตามกันอยู่ด้วยนะถ้าเกิดว่าคุณชอบวิดีโอนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าเกิดว่าอยากได้คอนเทนต์คุณภาพนะไม่อยากพลาดสิ่งดีๆจากผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดเวลามีวิดีโอใหม่ๆที่ผมอัปเดตเข้ามานะครับโอเคแล้วพบกันใหม่ใน วิดีโอต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไป
What goes around comes around,
ก่อนสวัสดีครับ
as they say.